ผู้จะร่วนลงมา21 บาท ตอนนี้น้ำมันนั้นแพงว่าแล้วกับราคาน้ำยาง
ไม่แปลกถ้าสถานการณ์ยางพาราเวลานี้ยากจะหาวิธีรับมือ น้ำยางสดราคาตกรายวันเกือบ 20 บาท กลายเป็นกระแสความวิตกกังวลในกลุ่มชาวสวนยาง วิกฤตราคายางยิ่งชัดเจนเมื่อสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันราคาขยับสูงขึ้น สวนทางราคายางที่ลดต่ำลง
เคยก็50แล้วเคยซื้อปุ๊บ50ซึ่งน้ำยางเหลือ48แต่ว่าเคยก็ต้องกินอยู่ปานนั้น เลือหมูโล200 ของเงินขึ้นต่างเป็นแต่น้ำยางลง
หากคำนวณตามภาระต้นทุน ราคายางที่ขายแล้วไม่เข้าเนื้อชาวสวน ไม่ควรต่ำกว่ากิโลกรัมละ 60 บาท ตลอดทั้งปีราคายางอาจอยู่ในระดับที่ชาวสวนรับได้ เช่นเดียวกับต้นเดือนมิถุนายน ที่ราคาน้ำยางสดกิโลกรัมละ 65 บาท แต่ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาราคากลับปรับตัวลดลงรวดเร็ว ขายน้ำยางสดได้กิโลกรัมละประมาณ 46 บาทถึง 48 บาทเท่านั้น สถานการณ์ทั่วไปหากราคาน้ำมันดิบขยับตัวสูง ความต้องการยางก็จะสูงตามจนส่งผลต่อราคายาง หากวัดเฉพาะปัจจัยเหล่านี้ ราคายางน่าจะปรับตัวสูงขึ้น เว้นแต่จะมีปัจจัยอื่นที่สวนทางจนกดราคายางให้ต่ำลงอย่างรุนแรง
หนึ่งสงคราม ที่ยืดเยื้อเนี่ยแล้วก็มาตรการคว่ำบาตรข้อที่สองเนี่ยจีนมีปัญหา เรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจส่งผลต่อความเชื่อมั่นสามครับเงินเฟ้อขึ้นไปถึง 8% ในประเทศสหรัฐอเมริกาในจนทั้งเฟดธนาคารกลางต้องขึ้นดอกเบี้ย 0.75 เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ลงทุนชะลอ <coughs> ก็ส่งผลต่ออุตสาหกรรมยางมันก็ส่งผลทางจิตวิทยาต่อตลาดล่วงหน้าที่เรียกว่าตัวคอมใจคอมเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศไทยเอามาอ้างอิงปัญหาในประเทศไทยครับวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับครับว่าสต็อกเนี่ยหลังจากส่งมอบเสร็จแล้วสต็อกวันนี้ก็ยังเต็มมันทำให้เกิดการกดราคาครับและราคาที่ผันผวนที่สุดก็คือน้ำยางสดสิ่งที่เราควรจะแก้ไขก็คือปัญหาเรื่องน้ำยางสดจะแก้ยังไง
การยางแห่งประเทศไทยพยายามปรับแผนรับมือวิกฤตราคายางด้วยการสนับสนุนให้ชาวสวนยางนำผลผลิตน้ำยางสดไปแปรรูป
พอวันนี้ยางน้ำยางสดมีการปรับตัวลงยางแผ่นดิบเราก็ไปสนับสนุนให้เขาทำยางแผ่นดิบเราสนับสนุนให้พี่น้องทำในเรื่องนี้ควบคู่ไปกับมาตรการที่เราเรียกว่าโครงการชะลอยางนะครับเราเข้าไปสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กับตัวของสถาบันเกษตรกรในการทำยางก้อนถ้วยนะครับเพื่อเป็นการลดปริมาณน้ำยางสดเนี่ย เข้าสู่ตลาดอีกทางหนึ่งซึ่งเรามั่นใจว่าจะเป็นการทำให้ตัวปริมาณความต้องการน้ำยางสดกับตลาดมีความใกล้เคียงกันซึ่งเราคิดว่าจะเป็นส่งผลกระทบในเชิงดีกับราคาครับผม
เครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเปิดหน้าวิจารณ์การจัดการปัญหาของรัฐ
ด้วยการยางแห่งประเทศไทยได้พยายามหาวิธีการ ที่จะ
เมื่อพวกเขาเชื่อว่าปัจจัยภายนอกจะไม่กระทบต่อชาวสวนยางในประเทศไทย
หยุด การร่วงราคายางอยู่ และตอนนี้ก็
ถ้ารัฐดำเนินนโยบายส่งเสริมการใช้ยางอย่างที่เคยประกาศไว้ นั่นคือการนำยางไปใช้ในโครงการของรัฐกำหนดไว้จะต้องใช้ยางในหน่วยงานภาครัฐให้ได้ 35% หรือตามสัดส่วนที่เหมาะสม เช่นการใช้ยางเป็นส่วนประกอบในการสร้างถนน แต่โครงการเหล่านี้กลับไม่ได้รับการสานต่อ ใช้ปริมาณยางน้อยเกินไปจนไม่ส่งผลต่อชาวสวนยาง
ตอนปีมันเริ่มต้นพูดกันตั้งแต่ปี61ปี62นี้ได้เริ่มทำแต่โครงการมันเกี่ยวเนื่องยาวจนถึงปี65แต่แล้วทำจริงๆมันทำได้แค่ปี63และ64นิดๆแต่ในวอลลุ่มที่มันน้อยเกินไปในการใช้ยาง
เครือข่ายชาวสวนยางเรียกร้องให้พรรคการเมืองกำหนดเรื่องยางพาราเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย พวกเขาเชื่อว่านี่คือวิธีแก้ปัญหา หากรัฐดำเนินนโยบายผลักดันให้เกิดการใช้ยางในประเทศ ไม่ต้องพึ่งพาการส่งออก จะทำให้ราคายางมีเสถียรภาพได้ อุรชัยสอนแก้ว ข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน